ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วินยสังคหะอรรถกถา พระสารีบุตรมหาเถระชาวศรีลังการจนา พระมหาอาคมธรรมาคโมแปล เรื่องที่32ครุกาปฏิวุฒานะวินิชยกถา กถาวินิจฉัยว่าด้วยเรื่องของการออกจากครุกาบัติต่อ สำหรับผู้ที่อยู่ปริวาสครบวันตามที่กำหนดไว้แล้วสมควรในการที่จะ ขอมานัตเรียกว่าเป็นผู้ที่ควรแก่มานัต มานัตตาระหะภิกษุ เป็นภิกษุที่ควรแก่มานัต อาบัติที่ปิดไว้สิ้นวันเท่าใดเพื่อต้องการจะบรรเทาความรังเกียจพึงอยู่ปริวาสสิ้นวันเท่านั้นหรือเกินกว่านั้นก็คือจะต้องอยู่เกินเอาไว้อะดีเพราะว่าเกิดพระภิกษุเข้ามาในวัดแล้วก็ไม่ได้บอกกล่าวแล้วก็ออกไปเสีย ก็ไม่รู้เลยว่าพระภิกษุเข้ามาในวัดวันนั้นก็นับราตรีไม่ได้เรียกว่ารัตติเฉท ซึ่งรัตติเฉทของ ผู้ที่อยู่ปริวาสจะมี3อย่างก็คืออยู่ร่วมอย่างหนึ่งอยู่ร่วมหลังคาเดียวกันนอนร่วมกับภิกษุที่เป็นปกตัตตะรัตติเฉทนับราตรีไม่ได้ หรือว่าอยู่ปราศจากพระภิกษุไม่มีพระภิกษุอยู่ร่วมเลยวันนั้นในวัดนั้นอันนี้ก็ นับราตรีไม่ได้เหมือนกันแล้วก็ไม่บอกวัดแก่ภิกษุผู้ พบเห็น ผู้ที่พบเห็นผู้ที่มาเจอใหม่ไม่บอกก็เป็นรัตติเฉทเหมือนกันแต่ถ้าของ ภิกษุที่ประพฤติมานัตจะเพิ่มอีกข้อหนึ่งก็คืออยู่ในคณะอันพร่อง หมายถึงอยู่ร่วมกับพระภิกษุไม่ถึง4รูปเรียกว่า ประพฤติวัดพร่องไม่อยู่ร่วมกับพระภิกษุครบ4รูปประพฤติในคณะอันพร่องแต่ของภิกษุปริวาสนี่อยู่ร่วมกับภิกษุรูปเดียวก็ใช้ได้ละ ของมานัตนี่ต้องอยู่ร่วมกับภิกษุ4รูปขึ้นไป เมื่ออยู่ปริวาสเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ก็เข้าไปหาสงฆ์สมาทานวัดแล้วพึงขอมานัตด้วยประการฉนี้ ก็เรียกว่าเป็นมานัตตาระหะควรแก่มานัตแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ขอสงฆ์ยังไม่ได้ให้มานัต ยังไม่ได้สมาทานมานัตเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ได้เรียกว่าเป็นมานัตตจาริกะถ้าสงฆ์ให้มานัตแล้วสมาทานวัดแล้วบอกวัดเรียบร้อยสมาทานวัดแล้วอันนั้นก็เรียกว่าเป็น มานัตตจาริกะผู้ประพฤติมานัตละ จริงอยู่ภิกษุนี้จัดเป็นผู้ควรแก่มานัตต่อเมื่อเธอสมาทานวัดแล้วเท่านั้น เพราะความที่เธอเป็นผู้อยู่ปริวาส แต่กิจที่จะต้องสมาทานวัดอีกย่อมไม่มีแก่ภิกษุผู้ไม่ได้เก็บวัดก็คือถ้าอยู่ปริวาสครบตามที่ปิดไว้แล้วก็เรียกว่าเป็นมานัตตาระหะและ เป็นมานัตตาระหะภิกษุแต่ถ้าเก็บวัดก็ไม่เรียกว่าเป็นมานัตตาระหะ ถ้าเก็บไว้แล้วต้องมาสมาทานใหม่ก่อนที่จะขอมานัตนี้ต้องสมาทานใหม่ก็เรียกว่าเป็นมานัตตารหะภิกษุ จึงอยู่ภิกษุนั้นเป็นผู้ควรแก่มานัตด้วยล่วงวันที่ปิดไว้แล้วแท้ หมายถึงว่าอยู่ปริวาสครบตามวันแล้วก็เรียกว่าเป็นผู้ที่ควรแก่มานัตละ เพราะเหตุนั้นสงฆ์ควรให้มานัตแก่เธอทีเดียวเมื่อจะให้มานัตนั้นพึงให้เธอขอ3 ครั้งอย่างนี้ว่า คำขอเอกาหปฏิชนะมานัตมานัตสำหรับภิกษุที่อยู่ปริวาสขอปริวาสแล้วอยู่ปริวาสปกปิดวันหนึ่งแล้วนะ คำขอก็กล่าวอย่างนี้ว่า อะหังภันเตสัมบาหุลาอาปติโยอาปชิงเอกาหปฏิชนายโย โสหังสังขังสัมบาหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชนานังเอกาหปริวาสังยาจิง ตัสสเมสังโฆสัมบาหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชนานังเอกาหปริวาสังอาดาสิ โสหังภันเตปริวุฒาปริวาโสสังขังสัมบาหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชนานัง ชารตังมานะตังยาจามิ นี่ก็เป็นการขอครั้งแรกส่วนการขอครั้งที่สองข้อความเหมือนกันต่างจนตอนท้ายก็เพิ่มคำว่าทุติยัมปิเข้าไปเท่านั้นเอง ก็คือโซหังปริวุฒาปริวาโส โดติยัมปิภันเตสังขังสัมบาหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชนานังชารตังมานะตังยาจามิ ครั้งที่สามก็ใช้คำว่าตติยัมปิตอนท้ายว่า โซหังปริวุฒาปริวาโสตติยัมปิภันเตสังขังสัมบาหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชนานังชารตังมานะตังยาจามิขอสามครั้งอย่างนี้ สงฆ์ก็จะให้มานัตโดยภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถท่านหนึ่ง ที่สามารถที่จะกล่าวกรรมวาจาได้ถูกอักขระฐานกรแล้วก็ควรจะต้องเป็นผู้ที่จดจำได้ด้วย กรรมวาจาให้เอกาหปฏิชนะมานัต สุนาตุเมภันเตสังโฆ อายังอิทันนาโมภิกขุสัมบาหุลาอาปติโยอาปัชชิเอกาหปฏิชนายโย โสสังขังสัมบาหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชนานังเอกาหปริวาสังยาจิ สังโฆอิทันนามาสาภิกขุโนสัมบาหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชนานัง เอกาหปริวาสังอาดาสิ โสปริวุฒาปริวาโส สังขังสัมบาหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชนานังชารตังมานะตังยาจติ ยดิสังฆสาปตะกัลลังสังโฆอิทันนามาสาภิกขุโนสัมบาหุลานังอาปตินัง เอกาหปฏิชันนานังชารตังมานะตังดะเดยะ เอสายติ อันนี้ก็เป็นการสวดประกาศครั้งแรกเรียกว่าญัตติแล้วก็สวดอนุสาวนาอีก3 ครั้ง3 ครั้งนี้ก็จะมีข้อความเหมือนกันต่างกันตรงที่ใช้คำว่าทุติยมปีตติยมปีเท่านั้นเองแล้วก็สรุป อนุสาวนาสวดอย่างนี้ว่า สุโนตุเมภันเตสังโฆ อายังอิทันนาโมภิกขุ สัมปหุลาอาปติโยอาปชิเอกาหปฏิชันนายโยโสสังขังสัมปหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชันนานังเอกาหปริวาสังยาจิ สังโฆอิทันนามาสาภิกขุโนสัมปหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชันนานังเอกาหปริวาสังอาดาสิ โสปริวุฒาปริวาโส สังขังสัมปหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชันนานังชารตังมานะตังยาจติ สังโฆอิทันนามาสาภิกขุโนสัมปหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชันนานัง ชารตังมานะตังเดติ ยาสายัสสมโตขมติอิทันนามาสาภิกขุโน สัมปหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชันนานังชารตังมานะตสะดานังโสตุนหสะยาสะนัคขมติโสภาเสยะ ส่วนครั้งที่สองก็กล่าวคำเพิ่มเข้ามาตรงนี้ท่านเองว่า ดุติยัมปิเอตมทังวดามิ สุโนตุเมภันเตสังโฆข้อความต่อไปก็เหมือนกันหมด ส่วนอนุสาวนาครั้งที่สามก็เหมือนกันคือกล่าวข้อความเพิ่มเข้ามาตรงนี้ว่าตติยัมปิเอตมทังวดามิ สุโนตุเมภันเตสังโฆข้อความต่อไปก็เหมือนเดิม แล้วก็สรุปตอนท้ายก็คือ ดินนังสังเคนะอิทันนามัสสะภิกขุโน สัมปหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชันนานังชารตังมานะตัง ขมติสังคสะตัสมาตุนหีเอวะเมตังธารยามิ ก็เป็นอันสรุปนะว่า มานับ6 ราตรีสำหรับภิกษุที่ปกปิดอาบัติเอาไว้1 วัน ต้องอาบัติหลายตัวนี้ที่ปกปิดไว้1 วัน สงฆ์ก็ได้ให้แก่ภิกษุชื่อนี้ เรียบร้อยแล้วนะ นั้นชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่ง ข้าพเจ้าก็ทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ ในการจบกรรมวาจาภิกษุนั้นพึงสมาทานวัดในโรงสีมานั่นแหละว่ามานัตตังสมาธิยามิวัตตังสมาธิยามิก็แปลว่าข้าพเจ้าขอสมาทานมานัตข้าพเจ้าขอสมาทานวัด ครั้นสมาทานแล้วพึงบอกแก่สงฆ์ในโรงสีมานั่นแหละ ก็คือต้องบอกมานัตละเพราะว่าเป็นมานัตตจาริกะ เมื่อสมาทานวัดแล้วก็ชื่อว่าเป็นมานัตตจาริกะมันก็ควรจะบอก มานัตเพราะว่าถ้าไม่บอกนี่ก็ขาดราตรี เป็นรัตเฉด คำบอกเอกาหปฏิชนะมานัต ก็บอกอย่างนี้ว่า อะหังพันเตสัมบหุลาอาปติโยอาปชิงเอกาหปฏิชนายโยโสหังสังฆังสัมบหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชนานังเอกาหปริวาสังยาจิงตัสสเมสังโฆสัมบหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชนานังเอกาหปริวาสังอาดาสิ โสหังปริวุฒปริวาโสสังฆังสัมบหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชนานังชารตังมานะตังยาจิงตัสสเมสังโฆสัมบหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชนานัง ชารตังมานะตังอดาสิ โสหังมานะตังจารามิ เวดิยามหังพันเตเวดิยติติมังสังโฆทาเรตุ ก็แลจะถือเอาใจความนี้บอกด้วยวาจาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ควรก็คือจะเป็นภาษาอะไรก็ได้ บอกเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาลาวภาษาเขมรก็ได้ทั้งนั้นเลยผู้ฟังจะฟังรู้จะใช้ภาษาใด สำหรับการบอกมานัตนี้ให้บอกครั้งเดียวแต่ว่าถ้าเป็นการขอมานัตขอปริวาสอันนี้3 ครั้ง ครั้นบอกแล้วถ้าประสงค์จะเก็บวัดพึงเก็บในท่ามกลางสงฆ์ว่ามานัตตังนิคิปามิวัตตังนิคิปามิก็แปลว่าข้าพเจ้าขอเก็บมานัตข้าพเจ้าขอเก็บวัดก็กลายเป็นปกตตะภิกษุไปอันนี้ก็ใช้สำหรับเมื่อเวลาที่ไป ขอมานัตที่วัดอื่นแล้วจะเดินทางกลับวัดตนเอง ในระหว่างทางอาจจะเจอพระภิกษุมากมายก็อาจจะชำระไม่หมดสิ้นไม่หมดจด ก็เก็บวัดเมื่อเก็บวัดกลายเป็นภิกษุปกตตะไปแล้วปกติไปแล้ว ไม่ต้องบอกใคร นี่ก็เป็นวิธีการเมื่อกลับไปอยู่วัดของตนเองแล้วให้สมาทานวัดใหม่และประพฤตินับราตรีไป เมื่อภิกษุทั้งหลายออกจากโรงสีมาไปเสร็จแล้วจะเก็บในสำนักของภิกษุรูปเดียวก็ควร ออกจากโรงสีมาไปแล้วกลับได้สติพึงเก็บในสำนักของภิกษุผู้ไปด้วยกันถ้าเกิดไม่ได้เก็บตอนนั้นเลยพอสงฆ์สวดประกาศเสร็จปุ๊บก็บอกมานัตบอกมานัตเสร็จแล้วก็จะกลับแล้วก็เก็บมานัตแต่ถ้าลืมเก็บไม่ได้เก็บเจอภิกษุรูปใดหรือว่าภิกษุใดไปด้วยกันเก็บกับภิกษุรูปนั้นนั่นแหละเมื่อออกจากโรงสีมาแล้ว ถ้าภิกษุแม้นั้นก็หลีกไปเสียไม่มีพระภิกษุใดอยู่ร่วมเลย ยังไม่ได้บอกแก่ภิกษุอื่นรูปใดที่ในโรงสีมาพึงบอกแก่ภิกษุรูปนั้นให้รู้แล้วก็เก็บวัดเถิดก็ตามไปยังที่อยู่ของท่าน แล้วก็บอกเสร็จแล้วก็เก็บ และเมื่อจะบอกพึงกล่าวว่าถ้าเป็นภิกษุรูปเดียวก็ให้ว่าตอนต้นเนี่ยคือบอกมานัตเนี่ยเหมือนกันหมดแต่ตอนท้ายก็เปลี่ยนเท่านั้นเองจาก เวดิยตีติมังสังโฆทาเรตุก็เปลี่ยนว่า เวดิยมหังพันเต เวดิยตีติมังอายตมาทาเรตุในเวลาจบตอนท้ายตอนต้นเหมือนกันหมด นี่ภิกษุรูปเดียวเมื่อจะบอกแก่ภิกษุสองรูปก็พึงบอกอย่างนี้ว่า ตอนท้ายก็เปลี่ยนอย่างนี้เป็น เวดิยามหังพันเตเวดิยตีติมังอายตมันตาทาเรนตุอันนี้เป็นการบอกกับภิกษุสองรูป เมื่อบอกกับภิกษุสามรูปพึงบอกอย่างนี้ว่า เวดิยามหังพันเตเวดิยตีติมังอายสมันโตทาเรนตุ อันนี้ก็บอกกับภิกษุสามรูปส่วนถ้าสี่รูปขึ้นไปก็เป็นสังโฆทาเรตุ ตั้งแต่การที่เก็บวัดแล้วคงตั้งอยู่ในฐานะแห่งปกตตะภิกษุก็คือภิกษุปกตินั่นเอง ถ้าวัดมีภิกษุน้อยภิกษุผู้เป็นสภาคะกันอยู่ไม่ต้องเก็บวัดคือนับราตรีในภายในวัดนั่นแหละก็ไม่ต้องเก็บวัดประพฤติมานัตเลยต้องไปนั่งท้ายมีข้อวัด8หมวดด้วยกันก็หลายข้อนะ ถ้าไม่อาจให้หมดจดพึงเก็บวัดตามในที่กล่าวแล้วนั่นแหละ ในเวลาใกล้รุ่งพร้อมด้วยภิกษุ4รูปหรือ5รูปแวะออกจากทางใหญ่นั่งในที่กำบังด้วยพุ่มไม้หรือด้วยรั้วให้เลย2เรตุบาทจากเครื่องล้อมแห่งวัดที่มีเครื่องล้อมจากที่ควรแก่เครื่องล้อมแห่งวัดที่ไม่ได้ล้อม พึงสมาทานวัดแล้วบอกตามในที่กล่าวแล้วนั่นแหละเฉพาะภายในอรุณเท่านั้น ก็คือก่อนอรุณจะขึ้นประมาณตีสี่หรือว่าตีสี่ครึ่งเนี่ยให้ออกไปกับพระภิกษุ4รูปหรือว่า5รูปให้เลย2เรตุบาทไปจากรั้วล้อมวัดหรือว่าที่ที่ควรที่จะเป็นรั้วล้อมของวัดนั่นแหละ ของพระภิกษุที่อยู่ปริวาสนี้ถ้าเก็บวัดคือไม่สามารถประพฤติวัดให้บริสุทธิ์หมดจดในวัดได้ก็ทำอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าออกไปกับพระภิกษุรูปเดียวก็ได้ ของภิกษุที่อยู่ปริวาสนี้ ก็ออกไปกับภิกษุรูปเดียวแล้วก็ไปสมาทานวัดแล้วก็บอกปริวาส นอกวัดนั้นพออรุณขึ้นก็เก็บแล้วก็เข้าวัดก็นับราตรีได้ราตรีหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเป็นภิกษุที่ประพฤติมานัตนี้เมื่อเก็บวัดแล้วเนี่ยนะพอออกไปกับภิกษุสี่รูปหรือว่าห้ารูปเลยสองเรตุบาทไปแล้วก่อนอรุณขึ้นก็ สมาทานวัดพอสมาทานวัดเสร็จก็บอกมานัตเมื่อบอกมานัตแล้วอรุณขึ้นแล้วเก็บมานัตก็กลายเป็นภิกษุกตตะนับราตรีได้อีกราตรีหนึ่งเหมือนกัน นี่ก็เป็นความประพฤติสำหรับวัดที่อยู่แล้วไม่สามารถที่จะประพฤติมานัตได้อย่างหมดจด ถ้าภิกษุอื่นบางรูปมานะที่นั้นด้วยกิจจำเป็นเฉพาะบางอย่างคือเกิดมีพระภิกษุเข้ามาในที่นั้นเนี่ยนะถ้ามานัตตจาริกภิกษุนั้นเห็นภิกษุนั้นหรือได้ยินเสียงของเธอควรบอก คือต้องบอกเมื่อไม่บอกเป็นรัตติเฉทคือนับราตรีไม่ได้ทั้งเป็นวัตเพศด้วยต้องอาบัติทุกกฎด้วยนะวัตเพศนี้ ถ้าภิกษุนั้นล้ำอุปจาระเข้าไป12 ศอกแล้ว คือประมาณ6 เมตรไปเสียแต่เมื่อมานัตตจาริกะภิกษุยังไม่ทันรู้ เพราะว่ามันมืดออกไปตี 4หรือตี 4:30ก็ยังมืดอยู่เกิดพระภิกษุเดินดุ่มๆมาในที่นั้น12 ศอกแล้วก็ไปที่อื่นเลย ไม่รู้ก็มีเพียงรัตติเฉทเท่านั้นส่วนวัตเพศไม่มีก็ไม่ต้องอาบัติทุกกฎ เพราะว่าไม่มีความตั้งใจในการที่จะไม่บอกเพียงแต่ว่าไม่รู้เท่านั้น ก็แลตั้งแต่การที่บอกแล้ว มีภิกษุทั้งหลายเว้นภิกษุไว้รูปหนึ่งที่เหลือจะไปเสียในเมื่อมีกิจจำเป็นก็ควรคือการประพฤติใน คณะอันพร่องเนี่ยหมายถึงว่าต้องอยู่กับภิกษุสี่รูปขึ้นไป จึงเรียกว่าประพฤติในคณะอันไม่พร่องเพราะต้องประพฤติในสงฆ์ต้องอยู่กับสงฆ์ผู้ที่ประพฤติมานัตนี้ แต่ว่าเมื่อภิกษุสี่รูปนั้นไปด้วยกันแล้วบอกเรียบร้อยบอกมานัตแล้วสามรูปนั้นจะไปไหนก็ได้ เหลือภิกษุไว้รูปหนึ่งเพื่อให้อรุณขึ้นแล้วก็จะได้เก็บวัด ครั้นอรุณขึ้นแล้วพึงเก็บวัดในสำนักของภิกษุนั้น ถ้าภิกษุแม้นั้นไปเสียก่อนอรุณด้วยกรรมบางอย่างมานัตตจาริกะภิกษุเห็นภิกษุใดก่อนจะเป็นภิกษุอื่นซึ่งออกจากวัดไปก็ตามเป็นอาคันตุกะก็ตามพึงบอกแล้วเก็บวัดในสำนักของภิกษุนั้นเกิดไปกับภิกษุสี่รูปห้ารูปท่านก็ไปไหนหมดเลยท่านก็มีธุระด่วนของท่านไปไหนหมดเลยภิกษุที่ประพฤติมานัตนี้ยังไม่ทันเก็บเลยเจอภิกษุรูปใดก่อนให้บอกมานัตกับภิกษุนั้นแล้วค่อยเก็บ ก็มานัตตจาริกะภิกษุนี้เพราะบอกแก่คณะแล้วกำหนดความที่ภิกษุหลายรูปอยู่ด้วยคือบอกแก่คณะแล้วเนี่ย สี่รูปหรือห้ารูปขึ้นไปฉะนั้นโทษเพราะประพฤติในคณะอันพร่องหรือโทษเพราะอยู่ปราศจึงไม่มีแก่เธอ เป็นองค์ของรัตติเฉททั้งสองคือประพฤติในคณะที่มีภิกษุไม่ครบสี่รูป และอยู่ปราศจากภิกษุสี่รูป ของภิกษุที่อยู่ปริวาสมีรัตติเฉทสามเท่านั้นก็คือ อยู่ร่วมในชายคาเดียวกันกับภิกษุปกตตะให้อรุณขึ้นมานี่ก็รัตติเฉท อยู่ปราศภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ที่จะอยู่ด้วยไม่มีเลยอันนี้ก็รัติเฉท แล้วก็อยู่ร่วมอยู่ปราดแล้วก็ไม่บอกก็คือเจอภิกษุที่ยังไม่ได้บอกปริวาสแล้วไม่บอกอันนี้ก็รัติเฉทเหมือนกัน แต่ว่าของภิกษุมานัตตจาริกานี้สี่ข้อเพิ่มมาอีกข้อหนึ่งก็คืออยู่ร่วมก็หมายถึงว่าอยู่ในชายคาเดียวกันที่มุงที่ปังเดียวกันกับภิกษุปกตัตแล้วก็อยู่ปราดหมายถึงว่าอยู่ปราศจากพระภิกษุสี่รูปขึ้นไปคือตั้งแต่สี่รูปเนี่ยจะต้องอยู่ร่วม ในวันนั้นในวัดนั้น แล้วก็ไม่บอกหมายถึงเจอภิกษุรูปใดรูปหนึ่งแล้วก็ไม่บอกว่าตนเองประพฤติมานัตอยู่ก็รัติเฉทเหมือนกันแล้วก็อยู่ปราศจากหรือว่าประพฤติ วัดในคณะอันพร่องเนี่ยหมายถึงไม่มีพระภิกษุสี่รูปอยู่ร่วมด้วยเนี่ยก็รัติเฉท เมื่อไม่เห็นใครๆแม้ไปวัดแล้วเห็นภิกษุรูปใดก่อนพึงบอกแก่ภิกษุนั้นแล้วเก็บวัดเถิด นี้เป็นการบริหารของภิกษุผู้เก็บวัดเป็นวิธีการประพฤติเพื่อจะชำระให้หมดจด ภิกษุนั้นครั้นประพฤติมานัต6 ราตรีไม่ขาดอย่างนั้นแล้วพึงขออัพภานในที่มีภิกษุสงฆ์เป็นคณะ20 รูป และภิกษุทั้งหลายรูปจากอัพภานพึงทำให้เธอเป็นผู้ ควรแก่อัพภานก่อน ก็คือจะต้องให้ภิกษุผู้ที่จะขออัพภานเป็นอัพภานาระหะ อัพภานาระหะหมายถึงภิกษุผู้ควรแก่อัพภานเพราะว่าในเมื่อเก็บวัดไปแล้วก็กลายเป็นปกตตะภิกษุไปแล้ว เมื่อเป็นปกตตะภิกษุจะมาสวดมาขออภานแล้วก็สวดให้อภานอันนี้ไม่ได้นี่เรียกว่าทำกรรมผิดวัตถุเป็นวัตถุวิบัติ เพราะว่ายังเป็นปกตตะอยู่และไปทำกรรมให้อภานนี้ไม่ได้ นี้เป็นวัตถุวิบัติเรื่องของสังฆกรรมจะต้องมีสมบัติห้าวิบัติห้า วิบัติก็ใช้ไม่ได้สมบัติก็ใช้ได้วัตถุวิบัติหมายถึงบุคคลผู้ทำกรรมอันนี้ไม่ถูกต้องไม่ควร เช่นไปให้ปริวาสแก่ภิกษุบริสุทธิ์หรือว่าให้มานัตแก่ภิกษุผู้ขอปริวาสให้อภานแก่ภิกษุผู้ขอมานัตบวชบุคคลที่อายุไม่ครบ20หรือว่าทำอุโบสถในวันที่ไม่ใช่อุโบสถอันนี้ก็เรียกว่าวัตถุวิบัติหมด เป็นวัตถุวิบัติแล้วก็ยังจะมีสีมาวิบัติก็คือสีมาที่วิบัติโดยอาการ11อย่างใหญ่เกินไปเล็กเกินไปสีมาไม่มีนิมิตนิมิตขาดมีเงาเป็นนิมิตพวกนี้ก็เป็นสีมาวิบัติแล้วก็ ยติวิบัติก็หมายถึงว่าไม่ได้กล่าวเวลาสวดยติไม่ได้กล่าวออกชื่อสงฆ์ไม่ได้กล่าวชื่อบุคคล อันนี้ก็วิบัติหรือว่าอนุสาวนาวิบัติก็สวดอักขระฐานกรไม่ถูกต้อง ไม่กล่าวชื่อสงฆ์ชื่อบุคคลต่างๆอนุสาวนาก็วิบัติด้วยแล้วก็บริษัทวิบัติก็หมายถึงว่า มีภิกษุที่เข้ากรรมไม่ครบเช่น ทางอุโบสถต้อง4รูปขึ้นไป3รูปมาทางอุโบสถอันนี้ก็ วิบัติโดยบริษัทหรือว่าบวชในปัจจันตชนบทต้อง5รูปกับพระวินัยธรอันนี้ก็ไม่ครบ5รูปก็ชื่อว่าบริษัทวิบัติ หรือว่าในมัชฌิม ประเทศต้องภิกษุ10รูปขึ้นไปอันนี้ก็ไม่ครบหรือว่าอภานต้อง20รูปขึ้นไปถ้าขาดรูปใดรูปหนึ่งเป็นบริษัทวิบัติกรรมนั้นก็เสียใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะต้องให้ภิกษุนี้เป็นอัพภานารหะ มาทำให้เป็นผู้ที่ควรแก่อภาน จึงอยู่ภิกษุนี้ชื่อว่าตั้งอยู่ในฐานะแห่งปกตัต เพราะความที่เธอเก็บวัดเมื่อเก็บวัดก็กลายเป็นภิกษุปกติไป และจะทำอภานแก่ภิกษุผู้เป็นปกตัตย่อมไม่ควร เพราะฉะนั้นพึงให้เธอสมาทานวัด เธอย่อมเป็นผู้ควรแก่อภานในเมื่อสมาทานวัดแล้ว แม้เธอพึงสมาทานวัดแล้วก็บอกเมื่อสมาทานวัดเสร็จก็ต้องบอกมานัตอีกครั้งหนึ่ง บอกมานัตเรียบร้อยแล้วขออภาน กิจที่จะต้องสมาทานวัดอีกย่อมไม่มีแก่ภิกษุผู้ไม่ได้เก็บวัดก็คือ ประพฤติมานัตอยู่ในวัดนั้นเรียบร้อยแล้ว6ราตรีขึ้นไปแล้ว เผื่อไว้สัก8ราตรีหรือว่า10ราตรีเผื่อว่าพระภิกษุเข้ามาในวัดโดยที่ไม่รู้ตัวนับราตรีไม่ได้เดี๋ยวเผื่อวันหลังเกิดเข้ามาส่งข่าวผมว่าวันนั้นผมเข้ามาในวัดนะครับ มาธุระอย่างนั้นอย่างนั้นผมมาเอาของแล้วออกจากวัดไปเลยไม่ได้บอกใคร เกิดมารู้ที่หลังว่าอ้าวเราอยู่มานัดแค่6ราตรีเท่านั้นพระภิกษุนี้เข้ามาในวัดคืนนั้นเราก็นับราตรีไม่ได้แค่5ราตรีแสดงว่าไม่ใช่เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ เมื่อขออภานแล้วส่งให้อภานไปแล้วไม่บริสุทธิ์เพราะว่าประพฤติมานัตพล่องไปไม่ครบ6ราตรี นั้นควรจะอยู่สัก8ราตรีหรือว่า10ราตรี จึงอยู่ภิกษุผู้มิได้เก็บวัดนั้นเป็นผู้ควรแก่อภานโดยล่วง6ราตรีเท่านั้นก็คือล่วง6ราตรีถ้านับราตรีได้ถูกต้องบริบูรณ์แล้วกลายเป็น ผู้ควรแก่อภานเรียกว่าอภานารหะ แต่ว่าถ้าเก็บวัดแล้วเป็นปกตตะเวลาที่จะมาขออภานต้อง สมาทานวัดสมาทานมานัต แล้วก็บอกมานัตอีกครั้งหนึ่งจึงขออภาน เพราะฉะนั้นเธออันสงควรอภานเมื่อจะอภานพึงให้เธอขอ3ครั้งอย่างนี้ขออภานอีกขออภานก็ว่า3ครั้งเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าต่างตรงที่ว่าครั้งที่2ก็มีทุติยัมปิครั้งที่3ก็มีตติยัมปิเท่านั้น ก็จะกล่าวให้ฟังบทเดียวเท่านั้น อะหังพันเตสัมบหุลาอาปติโยอาปชิงเอกาหปฏิชันนายโย โสหังสังฆังสัมบาหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชันนานังเอกาหปริวสังยาจิง ตัสสะสังโฆสัมบาหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชันนานังเอกาหปริวสังอาดาสิ โสหังปริวุฒาปริวาโส สังฆังสัมบาหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชันนานังชารตังมานตังยาจิง ตัสสะเมสังโฆสัมบาหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชันนานังชารตังมานตังอาดาสิ โสหังจินนะมานโต สังฆังอัปหานังยาจามิ ครั้งสองก็เหมือนกันต่างตรงท้ายก็คือว่า โสหังจินนะมานโตดุติยมปิภันเตสังฆังอัปหานังยาจามิ ครั้งที่สามตอนท้ายก็ว่าอย่างนี้ว่า โสหังจินนะมานโตตติยัมปิภันเตสังฆังอัปหานังยาจามิ เมื่อขอสามครั้งแล้ว สงฆ์ก็จะให้อัพภานจะทำให้เป็นภิกษุบริสุทธิ์ละ ภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถก็สวดประกาศอย่างนี้ว่า สุโนตุเมภันเตสังโฆ อายังอิทันนาโมภิกขุสัมปหุลาอาปติโยอาปชิเอกาหปฏิชันนายโย โสสังฆังสัมปหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชันนานังเอกาหปริวาสังยาจิ สังโฆอิทันนามัสสะภิกขุโนสัมปหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชันนานังเอกาหปริวาสังอาดาสิ โสปริวุฒาปริวาโส สังฆังสัมปหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชันนานังชาตตังมานตังยาจิ สังโฆอิทันนามาสาภิกขุโนสัมปหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชันนานัง ชาตตังมานตังอาดาสิ โสจินมะมานโตสังฆังอภานังยาจติยดิสังขสาปตะกัลลังสังโฆอิทันนามังภิกขุงอัปเพยะ เอสายติอันนี้ก็เป็นการสวดประกาศให้รู้เรียกว่ายติ อนุสาวนาก็สวดอย่างนี้ว่า สุโนตุเมภันเตสังโฆ อายังอิทันนาโมภิกขุสัมปหุลาอาปติโยอาปชิเอกาหปฏิชันนายโย โสสังฆังสัมปหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชันนานังเอกาหปริวสังยาจิ สังโฆอิทันนามาสาภิกขุโนสัมปหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชันนานังเอกาหปริวาสังอาดาสิ โสปริวุฒาปริวาโส สังฆังสัมปหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชันนานังชารตังมานตังยาจิ สังโฆอิทันนามาสาภิกขุโนสัมปหุลานังอาปตินังเอกาหปฏิชันนานังชารตังมานตังอาดาสิ โสจินนะมานะโตสังขังอภานังยาจติ สังโฆอิทันนามังภิกขุงอเพติ ยัสสะยัสสมโตขมติอิทันนามาตาภิกขุโนอภานังโสตุนสสะยัสสะนักขมติโสภาเสยะ ครั้งที่สองครั้งที่สามก็ว่าเหมือนกันเพียงแต่ต่าง ตอนเริ่มต้นว่า ดุติยัมปิเอตมทังวดามิ สุโนตุเมภันเตสังโฆ ครั้งที่สามก็เหมือนกันตติยัมปิเอตมทังวดามิสุนาตุเมภันเตสังโฆ ข้อความอื่นก็เหมือนกันหมด ตอนท้ายก็สรุปว่า อภิโตสังเคนะอิทันนาโมภิกขุ ขมติสังฆสะตัสมาตุนหีเอวะเมตังทารยามิ อันนี้ก็เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นภิกษุที่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษปกปิดเอาไว้เมื่ออยู่ปริวาสเรียบร้อยแล้วขอมานัตประพฤติมานัตแล้วควรแก่อัพภานเมื่อขออัพภานแล้วสงฆ์ก็ให้อัพภานก็กลายเป็นภิกษุบริสุทธิ์ พึงทราบปฏิชนะปริวาสเพื่ออาบัติที่ปกปิด1 วัน การให้มานัตและการอัพภานแต่เพียงเท่านี้ พึงกระทำกรรมวาจาที่สมควรแก่อาบัตินั้น ในบรรดาอาบัติที่ปกปิดไว้2 วันเป็นต้นตามในที่กล่าวแล้วนี้แลถ้า2 วัน3 วันก็จะต้องแต่งกรรมวาจาให้ถูกต้องถ้าเกิดปกปิดเอาไว้มากแต่ไปแต่งกรรมวาจาให้อยู่น้อยอันนี้ก็ไม่เป็นอันออกเรียกว่าไม่ออกไม่บริสุทธิ์แต่ถ้าเกิดปกปิดเอาไว้น้อยปกปิดไว้วันเดียว2 วันแต่ว่าไปแต่งกรรมวาจา5 วัน10 วันอันนี้ก็ชื่อว่าออกได้บริสุทธิ์ได้ แต่ถ้าอาบัตินั้นไม่ได้ปกปิดไว้เนี่ยก็ไม่ต้องให้ปริวาสให้มานัตเท่านั้นแล้วก็อัพภาน ภิกษุที่ประพฤติมานัตแล้วถามว่าทำอย่างไร เมื่อจะให้มานัตก็พึงให้เธอขอก่อน3 ครั้งถ้าไม่ขอก็ไม่ให้จะไปให้กับผู้ที่ไม่ขอนี่ไม่ได้ แต่ว่าก็เอาไว้พรุ่งนี้ก็แล้วกันวันนี้หมดเวลา ก็ขออนุโมทนาสาธุการแด่ท่านทั้งหลายผู้มีศรัทธาในพระสัทธรรมวินัยตั้งใจในการที่จะประพฤติอบรมตนให้บริสุทธิ์เพื่อความหมดจดเพื่อบรรลุอริยสัจธรรมเพราะว่าศีลไม่ดีแล้วก็ไม่สามารถอบรมเจริญสมถะวิปัสสนาไม่สามารถที่จะบรรลุอริยสัจธรรมเป็นพระอริยบุคคลได้ ขอให้ท่านตรัสรู้อริยสัจสี่บรรลุความเป็นพระอริยบุคคลโดยการไม่เนิ่นช้าด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ